เจอดีแน่
ชิวๆมันเป็นของฉันต่างหาก
ออกมานี่เลยนะ
เธอคิดว่าตัวเองเป็นใครออกไปสิ ไป
เออโถ่เว้ย
เอาล่ะ นี่เป็นโปรเจกต์ใหม่ล่าสุดของเรา ใครบ้างล่ะที่จะรับผิดชอบ
เอ้ยผมเองครับเดี๋ยวผมรับไปทำเองครับ
เออพี่คะเดี๋ยวฉันเนี่ยรับผิดชอบโปรเจกต์นี้เองค่ะพี่
พวกเธอสองคนแน่ใจเหรอว่าจะรับผิดชอบโปรเจกต์นี้ได้ ฉันบอกไว้ก่อนนะโปรเจกต์เนี้ยไม่ใช่โปรเจกต์ธรรมดาทั่วไป เพราะว่าเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับทดลองในสัตว์ เอาล่ะ ฉันจะถามพวกเธอสองคนอีกครั้ง ว่าจะรับผิดชอบไหวไหม
รับผิดชอบไหวครับ ผมมั่นใจครับว่าผมเนี่ยทำได้แน่นอนเพราะฉะนั้นโปรเจกต์นี้เดี๋ยวผมทำเองนะครับ
เออพี่หลิวพี่หลิวก็รู้นี่ว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยมันเหมาะกับดามากกว่าใช่ไหม
แล้วแน่ล่ะไม่คิดจะเอาโปรเจกต์นี้ไปทำบ้างหรอ
คือว่า
นี่แน่ถ้าแกเอาโปรเจกต์นี้ไปทำแล้วก็แกเจอดีแน่
หัวหน้าคะ ฉันคิดว่าฉันไม่เหมาะกับโปรเจกต์นี้ หัวหน้าให้สองคนนี้ทำไปก่อนก็ได้ค่ะ
โอเค ถ้างั้นโปรเจกต์เนี้ยฉันจะให้ดาแล้วก็พร้อมเนี่ยเป็นคนรับผิดชอบแล้วกัน ในเมื่อพวกเธอสองคนอยากรับผิดชอบมากก็เอาไปทำอ่ะ อ่านรายละเอียดให้เรียบร้อยนะแล้วพรุ่งนี้มาอธิบายให้ฉันฟัง
ครับได้ครับ
ออกมานี่เลยนะเงินพวกเนี้ยมันเป็นของฉัน
เฮ้ยเงินพวกเนี้ยมันเป็นของฉันต่างหากเอามานี่
แต่ว่าฉันเห็นก่อนมันก็ต้องเป็นเงินของฉันสิ
ฉันต่างหากที่เห็นก่อนอ่ะฉันแบบเอามาไง
พวกเธอจะเถียงกันอีกนานไหม แทนที่จะเอาเวลาไปศึกษารายละเอียดงาน แต่กลับมาเถียงกันเหมือนหมูเหมือนหมาเนี่ยนะ
โถโถโถแนนใครจะไปเหมือนเธอล่ะเธอเนี่ยมีย่าเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดแถมยังเป็นลูกรักของหัวหน้าอีกเธอคงไม่รู้สึกขาดแคลนอะไรสินะถึงพูดแบบนี้กับฉันสองคนอะ
ใช่ใช่เราสองคนเนี่ยก็แค่พนักงานธรรมดาธรรมดาที่ต้องทำงานแลกกับเงินเดือนนี่นา ไม่ใช่เหมือนกับลูกคุณหนูที่เกิดมาแล้วก็คาบช้อนเงินช้อนทองเหมือนกับเธอ
ถึงฉันจะเป็นญาติกับหัวหน้าฝ่ายการตลาดก็จริง แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าฉันจะรวยเหมือนเขานี่ ที่ผ่านมาฉันก็ใช้ความสามารถของตัวเองมาโดยตลอด ถ้าพวกเธอไม่รู้จริงอ่ะ อย่าพูดเลยดีกว่านะ
นี่คนที่ไม่รู้จริงอ่ะคือเธอต่างหากและเธอก็ไม่ต้องมาบอกนะว่าเธอสามารถหาเงินได้ด้วยตัวเองตั้งแต่แรกไม่มีใครเขาเชื่อหรอกในเมื่อต้นทุนฉันกับเธอมันคนละอย่างกันเธอก็ดูสิเธอได้เข้ามาทำงานบริษัทใหญ่โตก็เพราะว่าเธอเนี่ยมีย่าเป็นผู้จัดการส่วนฉันเนี่ยก็จะเข้ามาทำงานบริษัทนี้ได้ฉันต้องแข่งกับคนเป็นร้อยเป็นพันกว่าจะมาอยู่จุดนี้ได้และเธอก็ไม่ต้องพูดนะว่าเธอเนี่ยเข้ามาทำงานบริษัทนี้เพราะความสามารถของตัวเองอะ
จริง ลูกคนรวยกับลูกคนจนเนี่ยมันไม่เหมือนกันหรอกนะ ไปถ้าจะไปไหนก็รีบไปปะเหม็นขี้หน้าลูกคุณหนูอวดรวยว่ะ
ฉันไปก็ได้ แต่พวกเธอสองคนอ่ะต้องเอาแฟ้มนี้ไปคืนให้กับหัวหน้าก่อน ไม่อย่างนั้นฉันจะบอกหัวหน้าว่าพวกเธอไม่มีความซื่อสัตย์ต่อการทำงาน
เฮ้ยจะพูดอะไรเนี่ยให้มันน้อยๆหน่อยเงินพวกนี้เป็นเงินของพวกเราสองคนเพราะพวกเราเนี่ยเป็นคนรับโปรเจกต์นี้มาทำและเงินนี่ก็เป็นเงินค่าตอบแทนสำหรับคนเสียสละเว้ย
ใช่ ถ้าแกเอาเรื่องนี้ไปบอกหัวหน้าแล้วก็แกเจอฉันจัดการแน่จำไว้ด้วย
ถึงพวกเธอสองคนจะขู่ฉันยังไงอ่ะ ฉันไม่กลัวหรอกนะ ฉันขอเตือนไว้ก่อนเลย สิ่งที่พวกเธอสองคนทำอ่ะ มันไม่ถูกต้อง ฉันว่าพวกเธอเอาแฟ้มนี้ไปถามหัวหน้าดีกว่า ว่าเงินนี้เป็นของใครกันแน่
ฉันไม่ถาม ถ้าเกิดว่าฉันไม่ถามหัวหน้า และหัวหน้าบอกว่าเงินพวกเนี้ยไม่ได้ให้พวกฉันสองคน พวกฉันก็อดใช้อะสิ ไม่เอาด้วยหรอกนะ
ถ้าเงินนี้ไม่ใช่ของพวกเธอ พวกเธอก็ไม่ควรที่จะเอามาตั้งแต่แรก ความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องมี ถ้าพวกเธอยังทำแบบนี้อยู่แล้วก็ รับรองพวกเธอต้องเสียใจแน่
ฉันจะเสียใจมากกว่า ถ้าฉันไม่ได้ใช้เงินพวกนี้เลยแม้แต่บาทเดียว
ใช่ถ้าอย่ามาสอนเรื่องของพวกฉันดีกว่านะไปหาอะไรทำที่มีประโยชน์ดีกว่าเถอะไปไปได้ละชิวๆ
แล้วพวกเธอสองคนอ่ะจะเสียใจที่ไม่ฟังฉัน
<laughs> แล้วพวกเธอสองคนจะเสียใจ แหมที่แท้ก็อยากเก็บเงินพวกนี้ไว้กับตัวเองมากกว่ามั้ง <laughs> ไม่คนดี
จริง เอานี่เลยนะ มันเป็นของฉัน
เฮ้ยมันเป็นของฉันเว้ย
ของฉัน
โอ้ย นี่ยายดากลับมาเดี๋ยวนี้นะฉันบอกให้กลับมาไงยายดากลับมาเดี๋ยวนี้
เอาล่ะ ตอนนี้ทุกคนก็มาครบแล้ว งั้นเรามาเริ่มประชุมกันดีกว่า เดี๋ยวฉันเนี่ยจะถามเจ้าของโปรเจกต์ก่อนละกัน นั่นก็คือดาแล้วก็พอ
ครับ
ฉันจะถามว่าพวกเธอสองคนเนี่ยกล้าดียังไง ที่เอาเงินในแฟ้มไปใช้ ทั้งๆที่เงินนั่นอ่ะไม่ใช่เงินของตัวเอง
เออ
พร้อม นายเป็นผู้ชาย เวลามีคนมาถามก็ควรตอบก่อน
ครับเออหัวหน้าพูดถึงเงินอะไรเหรอครับผมไม่เห็นจะเข้าใจเลย
ไม่รู้เรื่องงั้นเหรอ ฉันจะให้โอกาสพวกเธอสองคนอีกครั้ง แต่ถ้ายังไม่พูดความจริงออกมาแล้วก็ อย่าหาว่าฉันใจร้ายแล้วกันนะ
ครับผมขอโทษนะครับผมไม่ได้ตั้งใจจะเอาเงินพวกนั้นไปใช้จริงๆอะครับขอโทษนะครับ
จะบอกว่าเนี่ย
งั้นแสดงว่าสิ่งที่ฉันทดสอบว่าเธอสองคนเนี่ย ก็คงได้ผลสินะ
อ้าว นี่หมายความว่าหัวหน้าหลอกให้ผมพูดงั้นเหรอ หัวหน้าทำแบบนี้ได้ไงอ่ะทำแบบนี้มันกลั่นแกล้งกันชัดๆ
พร้อมจะพูดอะไรอะระวังปากด้วยนะนั่นมันหัวหน้าของเรา
หัวหน้าแล้วไงอ่ะเป็นหัวหน้าคิดว่าจะปั่นประสาทลูกน้องได้งั้นเหรอ <laughs> ถ้ามีหัวหน้าแบบเนี้ยผมขอลาออกดีกว่า
พร้อมขอโทษหัวหน้าเดี๋ยวนี้
ไม่เป็นไรแนน เดี๋ยวเรื่องนี้ฉันจัดการเอง เมื่อกี้นายบอกว่า นายจะลาออกใช่ไหม นายไม่ต้องห่วงหรอกนะ นายเนี่ย ได้ออกแน่นอน
เออหัวหน้าครับเมื่อกี้ผมไม่ได้ตั้งใจพูดนะครับความจริงแล้วผมอยากทำงานที่นี่ต่อ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้เพราะว่าความปากไวของผมอะครับ นี่แน่ปากไวใช่ไหมนี่พูดไม่คิดนี่นี่
ต่อให้นายเนี่ยตบปากตัวเองจนฉีกฉันก็ไม่ให้นายอะทำงานที่นี่ต่อหรอกนะคนแบบนายเนี่ยบริษัทเขาไม่ต้องการหรอกออกไป
บอกเลย
ออกไปสิ
หัวหน้าครับแต่ว่า
ฉันบอกว่าไล่ออกก็คือไล่ออกเพราะสิ่งที่พวกเธอสองคนทำเนี่ยมันไม่น่าให้อภัย เธอก็เหมือนกันดาอย่าคิดนะว่าฉันไม่รู้ว่าพวกเธอสองคนเนี่ยร่วมหัวกันทำเรื่องนี้ ฉันก็ไล่เธอออกเหมือนกัน
โอ้พี่หลิวคะอย่าไล่ดาออกเลยนะดารู้ค่ะว่าดาทำผิดแต่ดาขอโอกาสอีกครั้งนะนะพี่หลิวนะให้โอกาสดาอีกครั้ง
อย่ามาเรียกฉันว่าพี่เพราะว่าฉันเนี่ยไม่มีน้องสาวขี้โกงแบบนี้เธอไม่มีความซื่อสัตย์ต่อองค์กรและที่ฉันไล่เธอออกเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเรื่องเงินอย่างเดียวมันเป็นเพราะว่าเธอเนี่ยไม่มีมารยาท เธอคิดว่าตัวเองเป็นใคร ถึงมาเรียกฉันว่าพี่และพูดจาห้วนๆกับฉันแบบนี้ อย่าลืมนะฉันเป็นหัวหน้า ส่วนเธอเนี่ยเป็นแค่ลูกน้อง หัดให้เกียรติกันบ้างสิ ออกไปได้ละคนแบบเธอเนี่ยไม่มีใครเขาต้องการ ออกไปสิ
เออแล้วพี่อย่ามาง้อฉันทีหลังละกัน
เออพี่หลิวครับ
ไม่ต้องมาเรียกฉันบอกว่าไล่ออกก็คือไล่ออก ออกไปสิจะรออะไร ไป
เออโถ่เว้ยไปก็ได้ฝากไว้ก่อนเถอะ
แนน ฉันขอบใจเธอมากนะที่เธอเนี่ยซื่อสัตย์ต่อบริษัทและต่อเพื่อนร่วมงานทุกคน ทั้งๆที่เธออ่ะเป็นญาติกับหัวหน้าฝ่ายการตลาด แต่ว่าเธออ่ะไม่เคยใช้อำนาจพวกนี้มาข่มเหงเพื่อนร่วมงานเลย
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ฉันถูกสอนเสมอค่ะ ว่าให้พึ่งพาตัวเองมากกว่าไปพึ่งพาคนอื่น อะไรที่ไม่ใช่ของของเรา เราก็ไม่ควรเอามา
ที่เธอพูดก็มีเหตุผลแหละ ทัศนคติแบบนี้แหละ ที่บริษัทต้องการ